ค่ะ
ค่ะ ตกลงมีมติ
ก็วันนี้ท่าน รัฐมนตรีช่วยกลาโหมนะครับ ที่ทำหน้าที่ในการเป็นทีมไทยแลนด์สบทกนะครับ ก็เป็นตัวประสานงานและก็ยังทำงานอยู่ต่อเนื่องตั้งแต่เราได้แต่งตั้งมานะครับ วันนี้ท่านก็มารายงานสถานการณ์ให้ทราบว่าสถานการณ์ชายแดนทั้งหมดเป็นยังไง นะครับ ก็โดยสรุปก็คือขณะนี้สถานการณ์ชายแดนก็ยังตึงเครียดอยู่นะครับ ก็ยังเป็นมาตรการเดิมทั้งหมดที่ทำมา แล้วก็ท่านก็ได้ทำงานมาอยู่ต่อเนื่อง2 อาทิตย์แล้ว วันนี้ก็เป็นการที่ สภาความมั่นคงได้รับทราบ แล้วก็ขอบคุณนะครับที่ท่านทำงานมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ได้มีมติมอบอำนาจให้ท่านนะครับ รับผิดชอบไปดูในรายละเอียด แล้วก็ไปคุยกับทางกองทัพบกด้วยกัน ซึ่งอยู่ในนั้นอยู่แล้ว อยู่ในสบทกอยู่แล้ว แล้วก็ให้ไปดำเนินการในการหาทางคลี่คลายปัญหาเนี่ยโดยมอบอำนาจให้ท่านไป แล้วก็ไปคุยในรายละเอียด แล้วก็ถ้ามี บอกเราเท่านั้นเองไม่มีอะไรครับ
มีการพิจารณาเรื่องเปิดด่านไหมคะ
อ๋อไม่มีเรื่องเปิดด่าน
อ๋อไม่มีครับ ไม่ได้คุยเรื่องประเด็นเลย
ตรงนี้มันมีความจำเป็นจะหมายว่าใน
ก็ยังคงยืนยัน
ก็ยังคงยืนยันมติเดิมครับ
อนาคต
แล้วก็เพียงแต่มอบอำนาจให้ในทางรายละเอียดเนี่ยไม่ต้องคอยมารายงานเรา แล้วก็มีมติไปแก้ปัญหา คือไปทำให้ได้เบ็ดเสร็จ โดยทางท่านรัฐมนตรีช่วยกลาโหมท่านก็เป็นตัวแทนรัฐบาลในทีมไทยแลนด์อยู่แล้ว กับทางกองทัพก็อยู่ในนี้อยู่แล้วให้ประสานงานกันให้มากขึ้น แล้วก็ให้ไปดำเนินการแก้ปัญหา
การตัดสินใจ
แปลว่าจากนี้ไป
เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปในการพิจารณาไปหาทางออกจนกระทั่งได้คำตอบว่าควรจะทำไงก็มาเสนอขอสมช
จะเปิดไม่เปิด
แปลว่าทุกเรื่องจากนี้ไปไม่ต้องมารายงานแล้วมีอำนาจเต็มในการตัดสินใจได้เลยใช่ไหมคะ
ครับก็ยังมีการไปตัดไปพิจารณาไปหาทางออก ได้ข้อสรุปก็รีบมาเสนอเรานะครับ
แต่การตัดสินใจเปิดหรือปิดเนี่ยก็คือยังไงต้องกลับมาที่ประชุมถูกไหมคะ
ให้ ก็ยังเป็นสมชอยู่แล้วครับ ก็สมชมีอำนาจโดยตรงแต่ให้อำนาจท่านจะไปหาทางออกยังไงก็ให้อำนาจท่านไปทำงาน นะครับ
ท่านคะวันนี้ในเรื่องที่ว่าไปจับบ่อนที่ ตรงสะพานใหม่เนี่ย
อ๋อก็เมื่อทราบมาเมื่อเช้ามารายงานแล้วผมก็อนุมัติให้ไปจัดการ เพราะว่าเรื่องการจัดการเรื่องบ่อนเรื่อง แหล่งอบายมุขทั้งหมดเนี่ย เป็นนโยบายเร่งด่วนผม ซึ่งได้เมื่อเช้าได้พูดไปแล้วก็ว่ายาเสพติดเป็นเรื่องหลัก แล้วก็ แก๊งอิทธิพลต่างๆนะครับ รวมทั้งแหล่งเบื้องสูงอบายมุขทุกเรื่องให้ดำเนินการเมื่อเช้าพอรายงานมาผมก็บอกให้ไปจัดการเลย
บ่อนตรงนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองไหมคะหรือว่ามีนักการเมืองเอี่ยวไหมคะ
ทราบว่ามันมีรายละเอียดของปัญหาว่ามันเป็นบ่อนมีคนเข้ามาแล้วมีการร้องเรียนมาหลายผมก็เลยบอกว่าให้ไปดำเนินการเลย ว่าฟังแล้วถ้าคิดว่ามันใช่ปัญหาโดยตรงให้ไปจัดการครับ
ที่ได้รับรายงานมีโยงถึงนักการเมืองไหม
ก็เขา ยังไม่ทราบรายละเอียดครับ
ที่รายงานมา
ยังไม่ทราบเลย
ตรงนี้ กรมการปกครองจับเดี่ยวหรือว่าร่วมกับตำรวจคะ
ได้สรุปแล้วก็ได้ ฮะ
จับร่วมกับตำรวจหรือว่า
ผมอนุมัติให้ปลัดไปดำเนินการควบคุมการจัดการครั้งนี้นะครับก็เมื่อกี้ทราบมาว่าได้เข้าไปดำเนินการแล้วก็โอเค ก็รอดูผลเพราะท่านปลัดท่านก็คงแถลงได้ทั้งหมด โอเคนะครับขอบคุณ
ได้ขอบคุณ
แล้วท่าน
นะครับ
ค่ะ
จะต้องไปที่เกิดเหตุด้วยไหมคะไปแถลงด้วยกันไหมคะ
ไม่ครับไม่ได้ไปมอบไปแล้วคุณรถไป
อ๋อมอบปลัดใช่ไหมคะ ค่ะค่ะ
ทางนู้นครับ
ไม่รู้เลย
อ๋อมันเป็นเพจของแบบของไทยอาร์มี่ลงเลยอะครับ
ไม่ทราบคุณต้อง
ทัพทหารถือปืน
แล้วมีการได้มีไม่ได้มีการพูดคุยกันในที่ประชุมเลยใช่ไหมคะ
ไปถาม
แล้วไหนเธอบอกเธอจะช่วย
ก็ฉันทำไม่ทันอ่ะฉันก็เดินตามมาช่วยแล้วไง ฉันตามมาช่วยแล้ว
เขาบอกว่าไม่เห็น นะเขาพูดนะ
ตอนแรกก็เลยงงกันว่าทำไมไม่ถาม
เปิดจุดด่านนะ
ไม่รู้ว่าตอน
ค่ะสวัสดีท่านผู้ชม Reporter ทุกท่านนะคะก็ในวันนี้ทางด้านของนายภูมิธรรมเวชยชัยนะคะรอง นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะประธานการประชุมสมาคม ขออภัยค่ะสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.นะคะผู้ชมก็ได้ให้สัมภาษณ์นะคะภายหลังผลการประชุมในวันนี้ถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะคะก็ในวันนี้ได้มีการทางด้านของรัฐมนตรีช่วยกลาโหมก็ได้ทำหน้าที่ในทีมไทยแลนด์ก็เป็นตัวประสานงานนะคะแล้วก็ทำงานอย่างต่อเนื่องซึ่งวันนี้ท่านก็ได้เข้ามารายงานสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ให้ทราบนะคะว่า ขณะนี้สถานการณ์ชายแดนยังเดือดอยู่นะคะยังเป็นมาตรการเดิมที่ ทั้งหมดที่ทำมาแล้วก็ท่านได้ทำงานมาอย่างต่อเนื่อง หลายอาทิตย์แล้วค่ะซึ่งก็ขณะนี้ก็ได้มีการ มติมอบอำนาจให้ท่านรับผิดชอบดูทีมไทยแลนด์แล้วก็ไปคุยกับกองทัพนะคะด้วยกันและได้ไปดำเนินการ และสั่งให้มีการไปดำเนินการ คลี่คลายปัญหานะคะแล้วก็ไปคุยในรายละเอียดและหากมีความคืบหน้าอย่างไรก็จะมีการรายงานค่ะคุณผู้ชมซึ่งก็ทางด้านผู้สื่อข่าวก็ได้มีการสอบถามว่าในมาตรการในการที่จะเปิดด่านเนี่ย จะเปิดหรือยังซึ่งทางด้านของนายภูมิธรรมก็บอกว่าขณะนี้ยังไม่มีการพูดคุยนะคะแล้วก็ขณะนี้ยังไม่ได้มีคำสั่งให้เปิดนะคะคุณผู้ชมก็ส่วนการตัดสินใจเปิดหรือไม่นั้นนะคะยังคงเป็นสมช.ที่มีอำนาจโดยตรงค่ะแต่ว่าก็ต้อง อยู่ที่ท่านนะคะจะให้ทางออกอย่างไรค่ะคุณผู้ชม ก็อย่างไรก็ตามค่ะขณะนี้ก็ทาง Reporter ก็ขอยุติสัญญาณลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะหากมีอะไรคืบหน้าเราจะขึ้นไลฟ์สดให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันอีกครั้งนะคะคุณผู้ชมขณะนี้ก็ขอยุติสัญญาณลงค่ะ